นักเรียนในห้องแล้วเพราะว่าในห้องเนี่ยจะมีรายกลุ่มครู
อืม อา
คุณครูเขาก็จะถามว่าเธอมีปัญหาเรื่องอะไรไหมอาหารเสื้อผ้าหรือว่ายานพาหนะอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
ใครมีปัญหาขาดแคลนอะไรให้ list มา
อืม
ก็ได้ข้อมูลมาบางส่วนแล้วค่ะ
คือว่าเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่ก็บ้านเจอน้ำท่วมใช่ไหมคะ
ใช่
เกือบ 100%
ใช่ คุณครูก็100
ทีนี้
กว่าคนที่ลงชื่อ
ก็คุณครูก็เจอน้ำท่วมด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็คือบ้านครูครูก็ต้องทำงานบ้านครูแล้วครูก็มาช่วยที่โรงเรียนเขาก็แบ่งเวลาเพราะว่าบ้านเขาเขาบอกน้ำก็ไหลน้อยเพราะฉะนั้นเขาก็รองน้ำไว้แล้วตอนเย็นจากเสร็จจากตรงนี้เขาก็กลับไปลุยบ้านต่อ
ที่โรงเรียนด้วย อืม อ๋อมาทำที่โรงเรียนแล้วก็กลับไปทำที่บ้าน
ค่ะเขา คุณครูเขาก็เดือดร้อนใช่เราก็เข้าใจคุณครูค่ะ
ค่ะ อืมแต่ว่าตอนนี้คือวันที่11นี่เราสำรวจความพร้อมของเด็กๆนักเรียนแล้วก็ครู
ค่ะอีกรอบหนึ่งแต่ตอนเนี้ยตอนแรกเราแจ้งว่าเราจะเปิดวันที่8แต่เราดูสภาพแล้วเป็นไปไม่ได้เพราะว่าระบบน้ำระบบไฟเรายังไม่โอเค เราก็เลยจะ เลื่อนมาเป็นวันที่11
อืม
แต่ตอนนี้ก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไปวันนี้พรุ่งนี้ว่ายังไงเพราะว่าตอนนี้คุณครูก็เริ่มมาจัดการในส่วนของตัวเอง
อืม อืมค่ะแล้วก็ส่วนเด็กๆนักเรียนผู้ปกครองเนี่ย
ค่ะ
เราต้องให้ปลอดภัยมั่นใจที่สุดถึงจะให้มา
ใช่ใช่ค่ะใช่ว่าเขาเดินทางมาได้หรือเปล่ายังไงก็ต้องหาข้อมูลเพิ่ม
อืมค่ะแต่ว่าเท่าที่แจ้งผู้ปกครองต่างๆว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ
ยังติดขัดใช่ไหมคะ
ก็แจ้งแค่คร่าวๆตรงนี้ค่ะว่า จะเปิดวันที่ 11นะตอนนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเราก็จะแจ้งไปใหม่ในไลน์กลุ่ม
อืม จะแจ้งใหม่ ค่ะแต่ดูเท่าที่ประเมินอย่างตอนนี้โรงเรียนเองด้านพื้นที่ที่เสียหายเราล้างไปประมาณ 80%
ค่ะ
อืมรอระบบไฟนะคะ
ไฟและน้ำค่ะ
ค่ะเห็นเด็กๆมาช่วยด้วย
ค่ะ ค่ะอย่างเมื่อวานก็มีรถน้ำมาแล้วเขาก็
อืม
เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์ไงคะ
ค่ะ
เราก็ให้เด็กหยุดพนักงานหยุดเพราะว่าตั้งแต่น้ำลดก็ยังไม่มีใครได้หยุดเลย
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าเขาสะดวกมาส่งน้ำเราก็เลยไปหาอุปกรณ์
อ๋อนี่เหรอคะ
มาใช่
คือไปเอามา
มาให้เขาใส่น้ำไว้
เหรอนี่ค่ะอ๋อนี่ค่ะเดี๋ยวดูเนี่ยอ๋อ
เพราะว่าตอนนี้เขาก็มี
สวัสดีค่ะ
จุดเล็กๆที่ต้องทำอะค่ะก็เลยเก็บน้ำไว้ก่อน
อืมอืม <chuckles> อันนี้น้ำที่เขามาส่งเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
จ๊ะ <chuckles> อ๋อ มีรถคือรถที่บรรทุกน้ำมา
ค่ะ
ส่งให้
ค่ะแล้วเขาก็มาล้างป้ายหน้าโรงเรียน แต่เนื่องจากว่าเวลาที่เขาล้างเขาอยากล้างพื้นล้างเราไม่มีคนช่วยเขาไง
อ๋อ น่าเสียอืมอืม
เราไม่มีคนช่วยเขาเราก็เลยบอกว่างั้นเราขอน้ำสำหรับ
อืมอืม
ล้างของล้างต้นเสาอะไร ไว้ก่อนได้ไหม
อืม อื
แล้วเขาก็ส่งมาให้เราที่นี่แล้วก็ส่งให้อีกจุดหนึ่งตรงด้านนู้น
มๆ อ๋อด้านนู้น
ค่ะแต่วันนี้น้ำก็จะเข้ามาที่อนุบาลอีก
อ๋อ
แล้วก็ที่เราอีกหนึ่งคันรถเพราะว่าโรงอาหารก็ยังไม่เรียบร้อย
ค่ะ อ๋อ โรงอาหารอืม
ใช่ใช่ค่ะคือยังมีอีกหลายจุด
ๆ ต้องการ จริง ๆ ถ้าแบบมีระดมกำลังอะไรมาเพิ่ม ก็จะได้ช่วยเร็วขึ้นใช่ไหมคะ แต่เข้าใจว่าทุกที่เลยเนาะ
ก็ ถ้า ใช่ถ้าระดมกำลังก็ต้องดูว่าเขามาแล้วเราต้องให้เขา
อืม
ส่วนไหนแล้วแต่เขาต้องช่วยเราในจริงๆนะไม่ใช่ว่า
อืม
มาตรงนี้แล้วเขาก็หายไป <chuckles> เพราะบางครั้งเราบอกเด็กๆมาช่วยแต่เวลามาจริงเขาก็ทำได้หน่อยนึงแล้วเขาก็หายไป
อือๆ ๆ
แต่ถ้าเขามาลุยลุยกับเราจริงๆของเธอต้นเสานี้นะ
อืม อื
โซนนี้นะเธออย่างเงี้ยอ่ะเธอทำตาม
ม ๆ อ๋อ ที่โรงอาหารหนักเลยนะคะซิสเตอร์
ค่ะ
อืม
โรงอาหารของข้างในอะแทบจะไม่ได้เก็บออกมาเลย
อืม ๆ แล้วตรงนี้คือเห็นว่าแบบมิด
เพราะมันอยู่ต่ำด้วย นี่ค่ะนั่นเห็นรอยน้ำไหมคะ
อ๋อนั่นลอยน้ำ
ตรงลำโพง นั่นนะคะใช่
ที่ขีดไว้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ตรงลำโพง อ๋อ
ใช่นั่นนะคะนั่นน่ะคือรอยน้ำที่ระดับความสูงของน้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นห้องนู้นมีฝ้าใช่ไหมฝ้าพังหมดเลยห้องเรียนห้องนู้น
ห้องที่เป็นอ๋อเสียหายมาก
ห้องนู้นได้รับความเสียหายมากใช่ใช่ค่ะ
ที่เป็นห้องชั้น 1 เยอะไหมคะ ที่เป็นห้องชั้น 1?
ที่นี่มีสี่ห้อง
ค่ะ
แล้วก็ห้องประกอบการทั้งหลายของห้องพักครูห้องอะไรหมดเลยส่วนอนุบาลมี8 ห้องเรียน
อือ ๆ 8 ห้องเรียนอ๋อ
แต่เวทีของเราคือน้ำเปี่ยมถึงหมดเลยใช่ค่ะก็คือเวลาที่น้ำลดเราก็เริ่มจากโกยโคลน
เปลี่ยน อืม โคลน อ๋อๆๆ
ออกมาก่อนค่ะ ค่ะ
อ๋อ นี่ที่โรงอาหารนะคะซิสเตอร์
อันนี้โรงอาหารค่ะด้านหน้าเนี่ยค่ะ แล้วก็มีร้านย่อยๆที่เขามาขายของพวกเขาก็กระทบเหมือนกัน
อืม อ๋อร้านค้า ร้านค้าใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่ค่ะก็เราก็ต้องวันหนึ่งเราก็บอกเขาให้มาเก็บของถ้วยชามออกเพื่อเราจะล้างโคลนแต่เราก็ล้างได้ไม่มากค่ะเพราะว่า
อืม อืม ๆ ให้ อ๋อ
น้ำมันมามันต้องต่
อืม
อสายเข้ามาค่อนข้างยาวอะค่ะแล้วบางทีพลังคนเราก็
อืม ๆ อื
ไม่มาก
ม ครูส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงด้วย
ค่ะ
<chuckles> อ๋อ
แต่คุณครูเขาก็สลับกันมา
สลับกันมา อ๋อนี่
ใช่ใช่ค่ะ
ๆพัดลมยังไอ้นี้อยู่เลยอะ
ใช่พัดลม
อืม
เนี่ยยังมีรอยคราบน้ำอยู่
เออ เออโอ้โฮ คราบน้ำที่โต๊ะเต็มเลยนะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะพี่ ๆ
แล้ว
สวัสดีค่ะสู้
โต๊ะหิน
ๆ
นี่เป็นสมัยก่อนมันเป็นอันนั้นมันคือหิน
โต๊ะหินอ่อน อ๋อ
ไอ้นี่มันคือขาเหล็กมันก็เลยไม่ลอยไป
ขาเหล็ก อ๋อ
มิฉะนั้นเขาก็ลอยไปหมดเลยเพราะว่า
จะลอยอ๋อ เป็นไม้หินอ่อนกับเหล็ก
ใช่เพราะว่าโต๊ะนั่นน่ะ มันเป็นไม้อันนั้นลอยไปหมดเลย
ถ้าไม้ลอยน้ำหมดเลย
ใช่อะลอยไปเที่ยว
อ๋อ ลอยไปเที่ยว
แล้วก็ไม่กลับมา
หินอ่อน
แต่เนี่ยเขาอยู่แต่ตรงเนี้ยมีขี้โคลนตรงเนี้ยต้องล้าง
เออ ดีนะ อืม ต้องล้าง
วันนั้นทหารก็มาช่วยค่ะแต่พวกรายละเอียดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่
อืม ใช่ๆเอาแบบว่า
ได้เท่าไหร่
เอาโคลนอะไรออกไปก็ช่วยเราได้เยอะ
ใช่เขามาช่วยเรา2 วัน
เออ
เราก็ต้องไปที่อื่นอยู่
แต่อันนี้เราก็เลยต้องมาแบบ
ต้องมาเก็บรายละเอียดอีก
เช็ดอย่างงี้ใช่ไหมเก็บรายละเอียด
ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าโรงอาหารก็ต้องสะอาดที่สุดอะเนาะ
ใช่แล้วเราต้องฉีดยาฆ่าเชื้ออีก
อ๋อ ฉีดยาฆ่าเชื้อ
แล้วก็บนห้องเรียนเนี่ยก็ความชื้นเนาะ
อ๋อ
ความสะอาดต่อ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออยู่โรงเรียนธิดาอยู่ที่เรียนธิดาเนี่ยเจ๊ อ่าฮะเออเออเออก็ ไอเดี๋ยวทำข่าวอยู่แป๊บนึงจ้าจ้าจ้า ก็อีกสักแป๊บนึงอ่ะเจ๊จะมาไหม แต่ไม่นานหรอกไม่นานหรอกอือฮึเออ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  เออเออเดี๋ยวค่อยแวะไปหาวันนี้ค่ะค่ะค่ะจ้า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  โอเค
เราจะสู้ไปด้วยกัน
สู้เออสู้ไปด้วยกันอันนี้อะถ้าบอกว่าต้องการแรงสนับสนุนอะไรเพิ่มอยู่ไหมคะซิสเตอร์
อืม
มันก็ยังคงมีจุดที่ล้างทำ
มีผู้ปกครอง walk in เข้ามาแล้วเขาก็จะถามช่วยตรงไหนได้เราก็
อืมอืมฉันมาทำข่าวที่ธิดาแก อ่าฮะเออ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 
จะแจ้งออกไปว่า ช่วยตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ตรงนี้ค่ะ
เออเออเนี่ยมาอยู่ธิดาเนี่ยฉันทำไลฟ์อยู่เออเดี๋ยวคุยกันจ้าจ้าเนี่ยคุยกับซิสเตอร์เพชรรัตน์
พันทิป
อ๋อซิสเตอร์พันทิพย์ ซิสเตอร์นี่ตายเพื่อนเพื่อนอ่าฮะศิษย์เก่าเออเออซิสเตอร์พันทิพย์ได้เนี่ยกำลังเออเออเดี๋ยวช่วยช่วยอยู่เนี่ยช่วยช่วยช่วยโรงเรียนธิดาด้วยเยอะมากจ้าเพื่อน เออเออจ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า เจอเพื่อนไปส่งลูกที่แสงทอง
อ๋อใช่แสงทองเปิดวันนี้
แต่ก็คือเขาไอ้ตรงที่พื้นที่ด้านล่างอะค่ะก็ น่ามันไม่ได้ใช้งานก็จะแบบล้างแต่ว่าให้เด็กอยู่ชั้นสองแต่ของเราเนี่ยคือถ้าระบบไฟมาน้ำดีใช่ไหมคะเราก็เด็กก็เรียนชั้นสองได้ใช่ไหมคะหรือยังไงคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นชั้นสองตอนนี้กำลังหาห้องว่าห้องที่โดนน้ำเนี่ยเนื่องจากว่า
อ๋อนี่ห้องนี้โดนน้ำใช่ไหมคะ
ห้องโดนแล้วก็เก้าอี้โต๊ะด้วยก็เสียหาย
อืมอืม
หนังสือเรียนของน้องแล้วก็ ต่างๆอะค่ะก็เลย
อืม
กำลังดูว่าสี่ห้องเนี่ยเราจะให้
อ๋ออันนี้เป็นห้องชั้นอะไรคะ
ไป อันนี้จะเป็นเด็ก ข้างหน้าจะเป็นป .4
ค่ะ
แล้วก็จะมีเด็กรู้สึกจะเป็น IEP หนึ่งห้องตรงนั้นก็เป็นป .4 ค่ะ
อ๋อ ปสี่
ค่ะ
อืมก็ต้องหาที่ให้เด็กๆเรียน
ใช่ค่ะไม่ถ้าไม่ได้ก็ต้องเป็น
ค่ะ
สนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืมหรืออาจจะปรับออนไลน์ด้วย
ค่ะ ออนไลน์ด้วยแล้วก็เป็นชีตงานเพราะว่าหนังสือไปหมดแล้ว
อืมอ๋อ อ๋อก็ให้ทำเป็นแบบเขาเรียกไงใบงานชีตงานส่ง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
ปรับยืดหยุ่นการเรียนการสอนให้ยืดหยุ่น
ใช่ ค่ะ
เราจะมีสอบกลางภาคหรือปลายภาคเมื่อไหร่คะ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีค่ะเพราะไม่ได้เรียน
อืม
ช่วงนี้ไม่ได้เรียนเดี๋ยวซิสเตอร์
ต้องมาปรับซิสเตอร์ต้องมาปรับ
ค่ะเดี๋ยวซิสเตอร์เขาปรับอีกทีหนึ่ง
เพราะเราก็หยุดไป2 อาทิตย์นะ
ใช่ค่ะ
สองแล้วก็ถ้า
อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สอง
วัน อาทิตย์ที่สอง
ค่ะ
ตั้งแต่น้ำท่วมมาอาทิตย์ที่สามแล้วแหละซิสเตอร์ <laughs> เออเกือบ
โอ้ใช่ตั้งแต่ 24
แล้วอืมน่าจะต้องหายไปเดือนนึงเลยแหละกว่าจะระบบ
22 อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ
<laughs>
ผู้ปกครองสามคนถามว่าเลเตอร์เมื่อไหร่จะได้มาเรียน
ได้มาเรียนดูสิเนี่ยต้องมาช่วยกันล้างก่อน
ใช่ใช่แต่ผู้ปกครองเมื่อวานก็มี walk in เข้ามา
อ่า ผู้ปกครองก็น่ารักนะมาช่วยเออ
ก็ถาม ซิสเตอร์ ซิสเตอร์บ้านหนูไม่โดน
อืม
บ้านหนูอยู่บนเนินก็ไม่โดนค่ะถ้ายังไงอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเข้ามา
อ่า
ก็บอกได้ค่ะคุณแม่มากับลูกเล็กๆคนหนึ่ง
อ่า อ๋อเหรอมาช่วยคนละไม้คนละมือเนาะน่ารัก
ค่ะ ก็ถ้าเขามาเราก็จะบอกคุณแม่ไหวไหมอ่ะเห็นไหมเนี่ยล้างต้นเสาไหวไหมคะ
เออเออเอออย่างน้อยนิดนิดหน่อยหน่อยใช่ไหมคะล้างเสาล้างโต๊ะอาหาร
เนี่ย ใช่ใช่ก็คือโซน พัดแล้วพัดลมอีก
อืม
มัน
อืม
มันมีรายละเอียดเยอะไงคะ
อืมอืมอืม
ลำโพงนี้ยังไม่ได้ดูว่าใช้
อืม
แต่เห็นเขาบอกว่า
อืม
อาจจะต้องจัดการ
อืมอืมโอเคค่ะซิสเตอร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้กำลังใจนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ